สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราจะมาเล่น Adopt Me
Adopt Me
ซึ่งอันนี้
ไม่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 พวกเราไม่ได้จะมาเล่น Adopt Me พวกเรานั้นจะมาทำอีเวนต์ The Game
ใช่ The Game เพราะว่ามันมีUGC อันใหม่เนาะ
หรือว่ามันมีตั้งนานแล้วไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน นะ แล้วแต่งเป็นตัวนี้ตอนไหนอะ
กดเคลมเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ กดเอ้ยขอกดดูหน่อย
หน้าตู่มาก
ดูหน่อย กด close ก่อนดูกด close ก่อน กดเคลมก่อน
หน้าตู่มากเลยอ่ะ หน้าตู่มากเลยอ่ะ
แล้วกด C เอากด C task
แล้วคง
เขียว
แต่ว่าฉันขอเปลี่ยนก่อนได้ปะอันนี้เนาะ
กดเคลม
ไม่รู้แต่ก่อนเราแต่งหรืออะไรนะมันหน้าตู่มาก
ครับแล้ว อ๋อแป๊บนี้ตามลงมาแล้ว
ออกไงอ่ะเอาเนี่ย เรามีอะไร อ่ะ yes no อะไร
กด yes yes
ไปที่ไหน
ยังไม่ลบ
ที่ล็อบบี้เอ้ย เย้เราเก็บได้แล้ว
แล้วเผลอลบ sunshine ไปอัมเด
ทำไม
มันอยู่ไหนอะ sunshine อ๋อนั่น
อันนี้ช่วยอะไร
กดไปดิ กด yes กดไปที่ sunshine กดไปที่อันนี้ กด yes ใครวันนี้ค่ะโอ้แต่เปล่า
อือฮึ
ตอนแรกเนี่ยว่าต้องใช้รถเราก่อนคนนี้ชื่ออะไรนะ คอร์ลี่เหรอ คอร์ลี่กับคนนี้ชื่อว่าโค้ชอะไรเนี่ย ชื่อแปลกๆ CYL ซาเวียโอ้โห เออไม่ต้องคุยกับเขาหรอก Bush Elephant เออฉันเดี๋ยวไปเข้ามินิเกมกันเลย
ไป
อย่าเพิ่งเอากด เดี๋ยวนะ ว้าวเขานำค่ะ อ๋อมเธอกดอย่าเพิ่งนำดิเดี๋ยวเราจะ invite เธอกด no กด no เราต้อง invite เธอ
อะไร คนละอันแล้ว
กด yes.